โอเค สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาอยู่ช่อง NoRa ไรอันไข่ตุ๋นแบ็คพิงนะคะ วันนี้ ไม่ทำปกติ เพราะว่าวันนี้ เราจะมาทำ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ดูเรา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วก็ดูเราตอนเรียนด้วยนะคะ ทุกคน <laughs> คือกล้องตกกล้องตก โอเค มาดูเราเลย ตอน ตอนนี้เรียนแล้ว โอเค คือเรียนทันเร็วมากเลย ค่ะท่านผู้ชม เอาสนุกสมุดนี่คือสมุดพาทีของเรานะคะ เชื่อมาแล้วเชื่อ เดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้ เรามีสองกล้องเราเรียนนะคะ
ใครมาแล้วยังไม่เตรียมหนังสือภาษาพาทีมีไหมคะ วันนี้เราจะขึ้นบทใหม่นะคะ บทที่สี่นะคะ วันนี้
เรียนที่สี่
เตรียมหนังสือภาษาพาทีด้วย วันนี้เราจะมาอ่านหนังสือกัน
ที่สี่
ในเมื่อทุกคนมีหนังสือแล้ว วันนี้จะได้ใช้หนังสือนะคะ แป๊บนึงแป๊บนึง อ่ะใครมาแล้วนะคะ เช็คหน้ากล้องตัวเอง เช็คไมค์นะคะ
ได้เต็มเลย เต็มละ
โอเค เดี๋ยวรอเพื่อนแป๊บนึงอันนี้ชาลีเปิดหน้ากล้องไปไหนอีกแล้ว ชยาพรเปิดหน้ากล้องค่ะ ถ้ามาแล้วนะคะ เช็คการมีตัวตน กินข้าวอันนี้ชาลี ชาลี เดี๋ยวรอเพื่อนแป๊บนึงใครยังมาไม่ครบ
แถวบ้านผม เอ่อจัดงานศพไม่รู้ใครตาย
ครับ รอเพื่อนแป๊บนึงค่ะ
เสียงดัง
เชื่อมสัญญาณ
ที่ ตัวที่สนีเดิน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 เอาเดินเดินเดินตอนนี้เรียนนะคะ ตอนนี้เรียนเรียนเลยแต่ตอนนี้นี่เรียน
เหลือเวลาอีกสองนาทีเดี๋ยวรอเพื่อนอีกสองนาที ใครยังไม่ไปเอาหนังสือภาษาพาทีนะคะ ไปหยิบเลยนะนะคะ
คือเราได้
เริ่มเรียนจะใช้หนังสือทันทีนะคะ
ป สองปสอง
ใครตอนระหว่างรอเพื่อนเนี่ย ใครยังไม่มีภาษาพาทีไว้ใกล้ตัวนะคะหยิบออกมาเลย
อ่ะเดินเดินเดินอ่ะที่เดินเดินเดิ
ให้เวลาในการเตรียมหนังสือนะคะ
น
แต่ถ้าใครเข้าเรียนคาบแรก teacher สั่งแล้วนะนะคะ
เดินเดินเดิน
สองนาทีค่ะ เดี๋ยวรอเพื่อน
เดิน เราอยู่บทที่สี่
teacher ยังไม่มานะคะ ไบอันก็ยังไม่มา ธัญญายังไม่มา
หาบทสี่ก่อน โอเค ตอนนี้ เดินเดินเดิน เดิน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  บทที่สี่
รอเพื่อนแป๊บหนึ่งนะคะ
เดินเดินเดิน
ใครยังไม่ที่กันนภัทรได้ที่ยังคะ
เดินเดินเดิน
กันนภัทรได้ที่หรือยัง
เดินเดินเดิน
จะเริ่มเรียนแล้วนะคะ เหลือเวลาอีกหนึ่งนาที ได้ที่หรือยังคะ หนังสือด้วยค่ะ ยังไม่เดินไปเดินมานะคะ ได้ที่แล้วก็นั่งที่แล้วก็ปิดไมค์นะคะ เสียงจะได้ไม่เข้ามาข้างใน โอฟิโอน่ามาแล้วเนาะ
เดินเดินเดิน
น่าจะเกือบครบแล้วนะคะ อ่ะ โอเค อ่ะ ครูสิทธิ์กำลังมานะคะ เชื่อมสัญญาณพอดี อ่ะ โอเคนะคะ ระหว่างรอเพื่อนนะ เดี๋ยวเรา say good morning กันนะคะ เพราะว่า สิบนาฬิกาห้าสิบนาทีแล้ว เลยมา ห้านาทีแล้ว อ่ะ โอเคค่ะ open your mic say good morning กันนะคะ อ่ะ open your mic ค่ะ พร้อมนะคะ อ่ะ leader ค่ะ
Put your hands together, please. Say good morning, teacher Pachalawali. One, two, three.
Good
Good
Good morning teacher พัชราวาลี
morning, teacher.
Good morning, how are you?
I am fine, thank you, and you?
I'm fine, thank you and you?
อ่ะ I'm fine thank you ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มเรียนกันก่อนเรียนเหมือนเดิมนะคะ เราจะเช็คชื่อรอเพื่อนๆนะเผื่อใครกำลังเชื่อมสัญญาณนะคะ อ่าเหมือนเดิมค่ะ อ่า close your mic ปิดไมค์ตอนนี้ปิดไมค์ของตัวเองนะคะ เสียงจะได้ข้างมาข้างนอกจะไม่เข้ามาในห้องนะคะ อ่า close your mic อ่า ฟังเรียกชื่อนะคะสรทร
Present.
อ่า very good ค่ะ โจจี absent นะคะภูริเดช absent รณพี
ขอปิดกล้องก่อนนะคะ
Present.
อ่า very good ปรมา
Present.
ปรมาอ่า present ค่ะไบอัน
Present.
อ่า very good ค่ะณัฐภาคณัฐภาคเออวันนี้มาเรียนแล้วนะคะวีรกิจมาจากแก้วอ่า very good ค่ะนราวิทย์อ่า very good ค่ะภูสิทธิ์
Present.
อ่า very good ค่ะสุกิจอ่า very good ธีรกิจยิ่งรักอ่า very good ซีโอนา
Present.
อ่าเป็นไงค่ะอ่า very good ซอนย่าซอนย่ามายังยังไม่มาใช่ไหมคะอ่าโอเคสุกิจปิดไมค์สุกิจปิดไมค์เห็นสุกิจเข้ามาไม่ใช่รู้ว่าซอนย่าสุกิจปิดไมค์ครับพรพัฒน์
Present.
อ่า very good สรวี absent นะคะซาร่า
Present.
very good ปินโย
Present.
อ่า very good วรัชยา
เมื่อกี้ทุกคนน่าจะได้ยินคำว่า
Present.
very good พิชยาพร
present นะคะ
Present.
อ่า very good ค่ะ เปิดหน้ากล้องไว้ปิดหน้ากล้องทำไมคะนิชาลี
Present.
อ่า very good นัททินีเห็นแบบแบบนัททินี
Present.
อ่า very good ค่ะกาลพัฒน์
อ่าเราจะครึ่งวันก็ได้นะทุก
Present.
คน
very good พินดาพินดาเหมือนเห็นแบบแบบ
Present.
ใช่ไหมโอเคค่ะ เหมือนเห็นแบบแบบวันนี้เพื่อนเยอะหน้าจอจะเยอะคนจะเยอะแยะนิดนึงนะคะ วันนี้เพื่อนมาเกือบครบเลยมีไม่กี่คนนะที่ยังไม่ได้เข้าเรียนนะคะอ่ะเดี๋ยววันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่ม
ฉันเอง สิบสี่
เริ่มเรียนกันเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะเริ่มบทใหม่นะคะ ใครยังไม่เตรียมหนังสือภาษาพาทีเตรียมนะคะ เพราะว่าวันนี้เราจะเข้าสู่บทเรียนใหม่คือบทที่สี่ นะคะ เรื่องกลัวทำไมวันนี้เราจะมาฝึกอ่านนะคะ
Oh my
ในเมื่อนักเรียนทุกคนมีหนังสือมารับหนังสือกันไปแล้วนะคะ
god.
เราก็ต้องมีการฝึกอ่านของตัวเองทั้งพร้อมกันในชั่วโมง แล้วก็ฝึกอ่านที่บ้านด้วยนะคะอ่ะตอนนี้ close your book ก่อนอย่าเพิ่งเปิดนะคะ เรายังไม่ใช้ตอนนี้ไว้ข้างๆ เอาวางไว้ข้างๆตัวเองก่อนนะคะอ่ะปรมัตค่ะ close your mic ปิดไมค์นะคะอ่ะตอนย่ามาแล้วนะคะ
เดิน
อ่ะโอเคเดี๋ยวเราจะเริ่มเรียนกัน
เดิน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 
Recording in progress.
Before the the pocket.
Teacher share screen แป๊บนึงนะคะ
เดินเดิน
เดี๋ยวเราจะเริ่มด้วยการอ่านบท conversation นะคะ ก่อนเหมือนเดิม เดี๋ยวพรุ่งนี้ teacher จะลองสุ่มเพื่อนๆออกมาอ่าน ให้ฟังตามวิดีโอดูซิใครยังไม่ฝึกอ่านอ่ะพร้อมนะคะ
Oh my god.
เริ่มเลย พูดตามด้วยนะคะ
Talking about COVID nineteen.
Talking about COVID nineteen.
Talking about all COVID nineteen.
COVID nineteen is the short name for coronavirus disease two thousand nineteen.
Co
COVID nineteen is the short name for coronavirus disease two thousand nineteen
COVID nineteen is for the missing coronavirus twenty nineteen.
นิชาดีพูดด้วยนะคะ
เมื่อกี้เกือบพูดไม่ทัน
Corona means crown.
Corona means crown.
Corona means cow.
Because it's round and has little antenna.
It has a power
Because it's round and has little antenna.
In order to live, it needs to attach to people.
If order to bleed disease for plenty people.
In order to live, it needs to attach to people.
It travels into the nose, the mouth, and eyes.
It travels into the nose, the mouth, and eye.
It has a physical for demand and lie and I.
It spreads easily
It spreads easily
It's Italy.
and has affected people all over the world.
and has affected people all over the world.
The tip is the fulfillment in the
จบไปแล้วนะคะ บท conversation ค่ะอ่ะเดี๋ยวเราเตรียมพร้อมนะคะ
world.
เข้าสู่บทเรียนของเรา เขียนไทยค่ะ อ่ะ bring out your notebook, pencil, eraser ค่ะ Write number one two three เลย เดี๋ยวเราจะเริ่มเขียนไทยสามคำนะคะ วันนี้จะเลือกเขียนไทยมาจากคำที่เราเรียนในมาตราตัวสะกดเมื่อวันพุธที่แล้วนะคะ อ่าพร้อมนะคะ ใคร finish แล้ว put your hand นะคะ write number one number two number three นัทภาคเปิดหน้ากล้องนะคะ ไม่ต้องปิดหน้ากล้องนะคะ
ไลแปลว่าเขียนนะคะท่านผู้ชม
จะได้รู้ว่าเขียนหรือเปล่าหรือทำอะไรอยู่นะคะ
ถ้าใครรู้จักก็รู้จักไปเถอะ
ทันไม่ทัน teacher จะได้รู้ ถ้าปิดหน้ากล้อง teacher ก็จะไม่รู้ว่านักเรียนทำอะไรอยู่นะคะ อ่า finish put your hand ใคร write number one two number three finish แล้ว put your hand ค่ะ อ่าโอเค พินดาเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะได้เริ่มคำที่หนึ่งนะคะ อ่ะโอเค วรัชยาเสร็จแล้วนะคะ พรพัฒน์อ่ารณพีเสร็จแล้วค่ะสรทรเสร็จแล้ว ส่วนใหญ่เพื่อนเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวเราจะเริ่ม number one นะคะ อ่ะฟิโอน่าเสร็จแล้วค่ะเทสุกิพร้อมนะ อ่ะพร้อมนะคะ อ่ะเตรียมตัว write นะคะ write the word number one คำว่า กระต่าย กระต่าย เป็นคำสะกดในมาตราแรกเกยนะคะ กระต่าย
คือเขียนง่ายมาก
ฟังดีๆว่ามีคำควบกล้ำด้วยไหม เราเรียนคำควบกล้ำไปแล้วเขียนหนังสือให้ถูกนะคะ
แต่
กระต่าย
ต่อ
Finish put your hand Finish put your hand นะคะ โอเค teacher เช็คตามหน้าจอนะคะ โอเคค่ะ ไลฟ์เสร็จแล้ว
One, two, three.
โอเค ธัญญาเสร็จแล้วนะคะปิงหยกเสร็จแล้วนะ นาราวิเสร็จแล้วนะคะ โอเคตัวหน้าเสร็จแล้วนัทภาเสร็จหรือยัง หล่อแล้ว หล่อแล้ว ดับผมอยู่เสร็จหรือยัง finish หรือยังเอา finish แล้วนะ อ่ะต่อไป number two ค่ะ ฟังดีๆนะคะ คำว่า โลก ร้อน โลก ร้อน อ่ะเขียนให้ถูกค่ะ คำว่าโลก teacher ใช้ตัวลอลิงหรือรอเรือนะคะ และคำว่าร้อนใช้ตัวอะไร ฟังดีๆ โลก ร้อน
เลิก
Finish put your hand นะคะ โอเค ปรมาเสร็จแล้วนะคะ finish แล้ว คำต่อไปนี้ยิ่งง่าย อ่ะไหนนิชาลี finish แล้วค่ะ โอเค ส่วนใหญ่ finish แล้วเนาะ นะคะ อ่ะ ต่อไป number three ค่ะ คำที่สามค่ะ รูปภาพ ฟังดีๆนะ รูปภาพ ว่า teacher ใช้ตัวอะไรนะคะ รูปภาพ คำนี้อยู่ในมาตราแม่กกนะคะกบกก แต่ว่าเป็นคำที่สะกดไม่ตรงมาตรา เพราะฉะนั้นใส่ตัวสะกดเขาให้ถูก อ่ะ finish ยัง ใครเสร็จสามคำแล้ว put your hand เดี๋ยว teacher จะสุ่มออกมาเฉลยนะคะ สุ่มเพื่อนออกมาสามคนมาสะกดเฉลยให้เพื่อนๆฟัง อ่ะใคร finish แล้ว put your hand นะคะ โอเค ส่วนนาทีก็เสร็จแล้วนะ ส่วนใหญ่เสร็จแล้วนะคะ โอเคค่ะ พิทยาพรอ่ะ โอเค เฉลยเลยนะนะคะ อ่ะ number one ค่ะ อ่ะ พิทยาพร อ่ะ เฉลยให้เชื่อฟังหน่อยค่ะ number one สะกดว่ายังไงกระต่าย
รอรออะกะตออายอตาไม่เอกตายค่ะ
กระต่ายใช้รออะไรคะ ใช้รออะไร
รอเรือค่ะ
อ่ารอเรือ เพราะ teacher กระดกลิ้นนะคะ อ่าถูกต้องค่ะ กระต่ายกรออากาศตออายอตายไม้เอกตายกระต่ายนะคะ เป็นคำควบกล้ำแล้วก็ลงท้ายด้วยมาตราแม่เกย อ่าต่อไป number two ค่ะ number two อ่ะไลอันสะกดให้เชอร์ฟังหน่อย number two
โอรอกอโลกรออนอร้อนไม่โทร้อนค่ะ
โลกใช้รออะไรคำว่าโลก
รอรอ
รอลิงค่ะ
อ่ะแล้วคำว่าร้อนใช้ตัวรออะไร
รอเรือค่ะ
อ่ะโอเค มาดูซิถูกไหมอ่ะถูกต้องค่ะ very good นะคะ teacher ไม่ได้กระดกลิ้นคำว่าโลกนะคะ โอลอกอโลก รออนอรอน ไม่โทร้อน โลกร้อนนะคะคำว่าโลกถ้าหมายถึงโลกเราเนี่ย เราจะใช้ลอลิง แล้วก็กอไก่สะกดนะคะอ่ะ thank you ค่ะอ่ะไลอันปิดไมค์ได้ ต่อไป number three ค่ะ number three รูปภาพอ้าวตอนย่าค่ะ สะกดให้เพื่อนฟังหน่อย
รออูปอลูกออาพอมาลูกค่ะ
รูปใช้รออะไรคะ
รอรอเรือค่ะ
อ่ะรอเรือถูกไหม อ่ะถูกต้องค่ะ very good นะคะ รูปเห็นไหม teacher กระดกลิ้น รออูปอ รูป พออาพอภาพ รูปภาพนะคะ เป็นคำสะกดไม่ตรงมาตราแต่อยู่ในมาตราแม่กกนะคะ ปอปลากับพอพานสะกด โอเค very good ใครถูกหมด put your hand ใครถูกหมด put your hand อ่าวราวิทย์นะคะ ส่วนใหญ่น่าจะถูกเนาะ โอเคชินกิจส่วนใหญ่ถูกเกือบหมดเลยนะคะ โอเคก็แก๊ปโอเคค่ะ very good อ่ะ put your hand down ค่ะอ่ะ ตอนนี้ clear your desk close your notebook นะคะ ตอนนี้ close your notebook clear your desk ค่ะ
มันว่าหกแสนนี่แหละพอ
เราเตรียมตัวต่อไปนำหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาค่ะ bring out your
มันว่าหกแสนได้แม่ว่าแบ่งได้บิวคนละสามแสนว่ะ
book นะคะ Thai book ภาษาพาทีอ่ะภาษาพาทีขึ้นมาค่ะ อ่ะเตรียมไว้เลยนะคะ นักเรียนเปิดบทที่สี่ค่ะ ใครที่เตรียมหนังสือภาษาพาทีแล้วนะคะ เปิดบทที่สี่นะคะ เรื่องกลัวทำไม เดี๋ยวเราจะอ่านวันนี้จะอ่านรู้จักคำนำเรื่องไปพร้อมๆกันนะคะ อ่าพร้อมยัง
Teacher ครับ
เจอยังครับ
แม่ผมติดชื่อให้แล้วครับ
โอเคครับ ได้ จะได้ไม่หายใช่ไหม เพราะวันนั้นติดกันไม่ทันเลยมาเรียนอาทิตย์เดียวเนาะ แล้วก็ปิดเลย อ่ะ เจอหรือยังคะ บทที่สี่เปิดหรือยัง วันนี้ทุกคนจะได้เปิดไมค์นะคะ วันนี้จะได้อ่านตาม teacher โดยการเปิดไมค์ teacher จะพาอ่านรู้จักคำนำเรื่อง เวลาอ่านเวลานักเรียนเปิดไมค์เนี่ยมีกฎกติกาคืออย่าทำเสียงอย่างอื่นใส่เข้ามาเข้าใจไหมคะ เพราะว่ามันจะเสียงดัง โอเคไหมนะคะ เราจะอ่านไปพร้อมๆกัน นักเรียนเปิดหนังสือตามไปด้วยนะ
คุณ
นะคะ อ่ะพร้อม
โชคนะคะ
อ่ะตอนนี้ open your mic อ่ะ ทุกคนเปิดไมค์ได้ อ่ะ ตอนนี้ให้เปิดไมค์ได้ วันนี้จะได้อ่านออกเสียงแล้ว teacher จะฟัง อ่า นักเรียนดูหนังสือของตัวเองนะคะ ไม่จำเป็นต้องดูในสไลด์ก็ได้นะคะ เพราะทุกคนมีหนังสือใช่ไหม ชี้ตามด้วยนะคะ โอเค อ่ะ พร้อมยัง Are you ready?
Yeah, we are.
วี อา
อ่ะ Yes we are นะคะ โอเค พร้อมไปเลยนะ บทที่สี่นะคะ อ่ะ ทุกคนชี้แล้วก็อ่านตามเลยนะคะ
กลัวทำไม ที่สี่
อ่ะ
กลัวที่สี่
อ่ะ พร้อมยัง
กลัวทำไม
อ่ะเริ่มอ่านตาม
กลัว
teacher นะคะ อ่ะ stop talking ตอนนี้ทุกคนฟัง อ่านตาม teacher นะคะ อ่ะ เริ่มนะคะ บทที่สี่ กลัวทำไม
บทที่สี่กลัว่ทำไม
ที่สี กลัวทำไม
อ่ะ next page เปิดหน้าต่อไปค่ะ รู้จักคำนำเรื่อง
รู้จัก
รู้จักคำนำเรื่อง
เรื่อง เรื่องเรื่อง
คำแรกนะคะ ทาง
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 ปืน
ปื
ฟืน
น
ยุง
ยุ
ยุง
พัด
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 กลัว
กลัว
เดี๋ยวนะคะ มีคนอ่านก่อน รณพี รณพี stop teacher บอกให้อ่านตามนะคะ ไม่อ่านก่อน ตอนนี้ต้องฟัง อ่านตามนะคะ ต้องฟังนะคะ ไม่ใช่อ่านไปก่อนมันแทรกเพื่อน เริ่มใหม่นะ ทาง
ทาง
ปืน
ฟืน
ยุง
ยู
ยุง
พัด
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 กลัว
กลัว
เต็นท์
เต็น
เต็นท์
ผ้าม่าน
ผ้าม่าน
ก่อไฟ
ก่อไฟ
สุมไฟ
สุมไฟ
ก้อนหิน
ก้อนขิง
ไฟฉาย
ไฟฉาย
ตะเกียง
ตะเกียง
อ่าโอเค ต่อไป next page นะคะ เสียงมันจะ delay นิดนึง เพราะสัญญาณเน็ตแต่ละคนจะไม่เท่ากัน แต่เราก็ยังอ่านได้เนาะ ถ้าเรามีวินัยนะคะ อ่าต่อไปชี้คำแรกค่ะ ทุเรียน
ทุเรียน
หินงอก
หินงอก
หินย้อย
หินย้อย
พัก
ที่พัก
อมยิ้ม
อมยิ้ม
แม่มด
แม่มด
ล้อมวง
ล้อมวง
พนมมือ
พนมมือ
เพชร
เพชร
อ่าโอเคค่ะ next page เปิดหน้าต่อไปนะคะ รู้จักคำนำเรื่องมีสามหน้านะคะ อ่ะพร้อมนะคะที่เจอต้องรู้ตรงนี้ อ่ะพร้อมเริ่มชี้คำแรกบรรทัดแรกนะคะ ชื่อ
ชื่อ
อ้าง
อ่าง
ร้าย
ร้าย
ลืม
ลืม
มืด
มืด
มุม
มุม
จุด
จุด
สุด
สุด
อ่ะบรรทัดที่สามแล้วนะคะ โน่น
โน่น
ค่อย
ค่อย
เดี๋ยว
เดี๋ยว
ทัน
ทัน
อ่ะบรรทัดที่สี่นะคะ มัว
มัว
อาบ
อาบ
ตาบ
ตาบ
เร่ง
เร่ง
บรรทัดต่อมาค่ะ เอ็น
เอ็น
เล็ก
เล็ก
ลม
ลม
คลึ้ม
คลึ้ม
อ่ะบรรทัดต่อมานะคะ หนี
หนี
หนาม
หนาม
หนาว
หนาว
หน่อย
หน่อย
เหนื่อย
เหนื่อย
ทำไม
ทำไม
หายใจ
หายใจ
ค่อนข้าง
ค่อนข้าง
กำลัง
กำลัง
กลางวัน
กลางวัน
สบตา
ตกปลา
แมลง
แม ลง
อ่ะบรรทัดสุดท้ายนะคะ เพลิดเพลิน
เพลิดเพลิน
ตะไคร้หอม
ตะไคร้หอม
อธิษฐาน
อธิษฐาน เจอกัน อี พี
อ่ะไปค่ะรีบไปค่ะ
เจอกัน อี พีหน้านะ
อ่ะตอนนี้นะคะทุกคนอ่านจบแล้วอ่ะตอนนี้โค้ช